นะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องคดี สลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดสกลนครเมื่อกี้ผมเพิ่งวางสายครับ นะ คนที่เขา เรียกอะไร อยู่บ้านติดกันกับเจ้าของ อะไร เจ้าอะไรเขาเรียกคนที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเจรัตเขาโทรมาปรึกษา เขาบอกว่าตำรวจที่สกลนครเนี่ยบอกประมาณวันที่18มีนาที่จะถึงนี้ นะตำรวจก็จะออกหมายเรียกเจรัต นะ จะเรียกเจรัตมา ทำนองเหมือนมารับทราบข้อกล่าวหาหรืออะไรทำนองนั้นนะตำรวจที่สกลนคร นะเขาก็ปรึกษาว่า อยากจะให้อาจารย์เดชาเนี่ยไป เป็นทนายความให้กับเจรัตได้ไหม ผมก็เลยบอกว่านะ ลองโทรมาคุยกันก่อนนะครับ เขาก็เป็น FC ผมนะครับไอคนที่สนิทกับเจรัตเนี่ยที่หวย12 ล้านเนี่ย เขาบอกลองโทรมาคุยกันก่อนนะหรือไม่ก็เดินทางเข้ากรุงเทพมาลองนั่งคุยกันก่อน ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร นะครับถ้าดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางเรามีอะไรที่ผมจะ ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายได้ก็ยินดีนะครับ เขาก็บอกก็ยินดีที่จะจ่ายค่าเครื่องบินค่าจ้างอะไรต่างๆนะครับผมก็บอกไม่เป็นไรมานั่งดูก่อนว่าพอจะให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายอะไรไหม คือคดีของเจรัตเนี่ยที่สกลนครที่มีเจ๊ ภัยอะไรเนี่ยนะไปจองสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วไม่ได้จ่ายตังค์ นะโดยอ้างว่าลืม อะไรทำนองเนี้ยมัวแต่ลำอยู่เลยลืมอะไรต่างๆเนี่ยนะไอ้คดีแบบเนี้ยมันก็มีประเด็นข้อกฎหมายที่จะต้องต่อสู้กันหลายอย่าง ถ้าหลักทฤษฎีทางกฎหมายเนี่ยนะไอ้ป้าประภัยเนี่ย เสนอสนองตรงกันกรรมสิทธิ์ในสลากก็โอนไปอันนี้ทฤษฎีทางกฎหมายหลักเลยแต่มันก็มีข้อยกเว้นหลายอย่างเช่น เป็นแค่จองหรือคำมั่นของผู้จะซื้อหรือเปล่า นะฝ่ายเดียวหรือเปล่านะอันนี้กรรมสิทธิ์ก็ไม่โอนนะครับหรือ ไอตอนมาซื้อหวยเนี่ยมีเจตนาจะจ่ายค่าหวยหรือค่าสลากไหม นะหรือเจตนาจะมาเซ็นไว้ข้างหลัง อย่างเดียวโดยไม่มีเจตนาจ่ายถ้าแบบนี้ก็ถือว่ามีเจตนาทุจริตตั้งแต่แรกอันนี้คำบรรยายของอาจารย์วิษณุ นะเครืองามนะฮะรองนายกเนี่ยสอนที่เนติบัณฑิตเนี่ย นะครับเข้าใจนะฮะเนี่ยก็เพราะฉะนั้นมันออกได้หลายทาง คดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกไม่รู้ว่าเจ๊รัตไม่รู้ว่าป้าภัยก็ต้องไปสู้กันอีกนาน แต่ที่สำคัญในคดีนี้ก็ฝากไปยังพนักงานสอบสวนในการจะออกหมายเรียกใครนะครับอย่าลืมนะครับ กฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดนะมันต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรนะ ถ้าพยานหลักฐานมันไม่พอสมควรเช่นหนึ่ง ยังไม่รู้เลย นะครับ ไอ้สลากกินแบ่งเนี่ยที่ไป ที่ไปจองซื้อไว้เนี่ย มันใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าสอง นะ มีการเซ็นสลักหลังสลากจริงหรือไม่ นะครับเพราะตอนนี้ของกลางยังไม่มีเลยและไปค้นบ้านแล้วก็ไม่มี เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานถ้ามันไม่พอเนี่ยพนักงานสอบสวนเรียกเขาไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ ต้องระวัง157นะครับนะฮะก็ฝากไว้นะครับฝากพนักงานสอบสวนไว้เพราะผมเป็นคนที่รักและชื่นชมตำรวจมาตลอด ก็ฝากไว้คดีนี้ นะคนใกล้ตัว เขาก็ ของเจรัตนี่เขาโทรมานะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังในการจะออกหมายเรียกถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานสลากก็ไม่เจอถูกหวยก็รางวัลที่หนึ่งก็ยังไม่รู้ ระวัง ก็ต้องระวังถ้ามันยังไม่มีพยานหลักฐานก็ต้องระวังนะครับ พนักงานสอบสวนต้องระวังเดี๋ยวจะกลายเป็นถูกดำเนินคดีมาตรา157แต่ถ้ามีหลักฐานพอสมควรก็แจ้งข้อกล่าวหาไป นะครับนะ นะฮะเข้าใจนะครับนี่คือเรื่องนะพอเรื่องนี้จบปุ๊บ นะตะกี้มีข่าวแล้วที่นครปฐมมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าไปจองสลากอีกแล้ว ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ได้จ่ายตังค์เอาแล้วครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่าพอมันมีข่าวแบบนี้มาในต่อไปเนี่ย คนขายสลากริมถนนเนี่ยจะลำบากฮะใครๆมาก็กูจองแล้วจองแล้วจองแล้ว ไอ้คนขายก็ไปไง ได้เอาเงินมาจ่ายทีหลังก็ได้พอถึงเวลาไปไงไม่มานะสลากที่จองไว้กรรมสิทธิ์โอนแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไปขายใครก็ติดคุกเอาไปขายใครก็ติดคุกต่อไปมันก็จะมีพวก นะหัวหมอศรีธนญชัย นะครับมาแล้วก็บอกว่าจองแล้วเบอร์นี้จองแล้วจองแล้วเนี่ยนครปฐมก็มาแล้วจองแล้วรางวัลที่หนึ่ง แต่ไม่ได้จ่ายสตังค์ แล้วก็ไม่ได้เอาเงินมาจ่ายแล้วไม่ตามเลยต่อมาพอรู้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปไง นี่ครับ แม่ค้าพ่อค้าสลากเอาไปขายได้อย่างไรดำเนินคดียักยอกติดคุก3 ปีผมว่าต่อไปเนี่ยคนขายสลากจะลำบากครับ มีคนขายสลากอยู่ 2-3 รายเมื่อกี้โทรมาหาผมเขาถามว่าจะป้องกันยังไงอาจารย์ครับถ้าเกิดคนขายมาแล้วก็บอกว่าอะไรจองแล้วจองแล้ว นะครับพอไปขายติดคุกฐานยักยอกเงินก็ไม่จ่าย สลากก็ไม่มาเอาคนขายก็เจ๊งผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปทำป้าย ตั้งติดไว้ที่แผงเลยเขียนว่า นะห้ามจองจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงเขียนเลยครับห้ามจอง ต้องจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงครับ นะครับห้ามเลยเขียนให้ชัดเลยครับ ไม่รับจองจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงจ่ายสดงดเชื่อ นะเขียนเลยครับ นะฮะเอาให้ชัดเลยครับเพราะฉะนั้นลำบากครับต่อไปเนี่ยใครๆก็มาถึงก็แบบพอเดิมพอเห็นสลากปุ๊บเอาจองเบอร์นี้นะครับแล้วหายหัวไปเลย นะครับตังค์ไม่เอามาจ่ายวันดีคืนดีถูกรางวัลที่หนึ่งไปดูตามข่าวเป็นไงเอานี่เอาสลากของฉันไปขายได้อย่างไรนะครับ นี่แหละครับ ศรีธนญชัยมันจะเต็มบ้านเต็มเมืองครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย Facebook ดูอยู่ 2,900 ช่วยกดนะครับ 2,900 นี่กดแชร์ด้วย นะ YouTube เหมือนกันนะครับ 1,200 กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยให้ความรู้แบบในเชิงป้องกันเพราะอะไรสมัยนี้มันหัวหมอคน นะครับ ไปถึงปุ๊บจอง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 สลักหลังมั่งจองมั่งสลักหลังมั่งเอาเบอร์นี้แต่แล้วหายเลย ถ้าไม่ถูกก็หายหัวไปเลยถ้าถูกก็ เอาสลากของฉันไปขายได้อย่างไรนี่แหละคนแบบนี้ นะครับเล่าให้ท่านฟัง นะครับนี่ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญก็เล่าให้พี่น้องฟังเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องคดีทางการเมืองเพนกวิน เป็นไง เนี่ยวันนี้ก็ไปไงเอามาในบัลลังก์ศาลก็ออกฤทธิ์เลยฮะ เพนกวินวันนี้ก็อาจจะแบบคับแค้นใจ ไม่ได้ประกันตัวอาจจะมีความเครียด ก็เลยขออนุญาตศาลแถลงในบัลลังก์เท่าที่ผมติดตามข่าวที่ศาลอาญาศาลท่านก็ไม่อนุญาต นะครับเนื่องจากว่ามีคนจำนวนมากอะไรต่างๆกลัวจะพูดอะไรออกมานะครับนะฮะเพราะว่ามีคนมานั่งฟังการพิจารณาคดีจำนวนมากแล้วเป็นคดีเกี่ยวกับมาตรา112เกี่ยวกับสถาบันท่านก็เลยไม่ได้อนุญาต เพนกวินก็เลย อึดอัดใจก็เลยลุกขึ้นพูดอะไรต่ออะไรต่างๆว่าไม่ได้รับการประกันตัวนะครับจะอดข้าวประท้วงจะอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วกองเชียร์ก็มี กับโมโหเดือดดาลโยนขวดน้ำอะไรตามข่าวนะ จริงเท็จยังไงผมไม่กล้ายืนยันนะเพราะเป็นเรื่องในห้องพิจารณา นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันมีความเครียดนะเท่าที่ติดตามข่าวนะคือนะครับนะเพนกวินก็คงจะเครียด นะครับเป็นแกนนำราษฎรไม่ได้รับการประกันตัวแกนนำกปปส.สมัยสุเทพ ศาลตัดสินจำคุกแล้วจึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจ ผมก็ขออนุญาตกราบเรียนในฐานะเป็นทนายความว่าดุลพินิจในการปล่อยตัวชั่วคราวหรือให้ประกันเนี่ยเป็นของศาล นะศาลท่านมีดุลพินิจที่จะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปเทียบเคียงกับคดีกปปส.นี่เล่าให้ฟังในแง่ของกฎหมายนะผมพูดมากไม่ได้เดี๋ยวก็โดนหมิ่นศาลนะ โดนละเมิดหน้าศาลเข้าใจนะเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยให้ความรู้ไว้แค่นั้น แล้วแต่ศาลท่านจะให้ปล่อยตัวหรือไม่ให้ปล่อยตัวเป็นดุลพินิจของท่านไม่ต้องไปเทียบคดีอื่น นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ความรู้นะ ถามว่าเพนกวินจะมีโอกาสได้รับการปล่อยตัวไหมยาก พูดตรงๆเลยยากฟันธงเลย ยกเว้นว่า นะทางแกนนำราษฎรเนี่ยอาจจะคุยกับทางรัฐบาล คุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยความมั่นคงก็ทำหนังสือรับรองมาว่าออกมาแล้วจะ ไม่มาก่อความวุ่นวาย นะครับรับปากแล้วก็ทางหน่วยความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอัยการอาจจะไม่คัดค้านถ้าแบบนี้ นะข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองศาลท่านอาจจะปล่อยตัวชั่วคราวน่าจะมีประเด็นเดียวเท่านั้น นะครับก็หมายถึงว่าออกมาแล้วห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม นะครับแล้วก็ต้องมีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมาเซ็นรับรองอะไรต่างๆนะครับนะมันถึงจะได้ประกันตัวอันนี้ว่ากันตรงไปตรงมานะครับ นะ ผมน่ะเข้าใจแล้วก็เห็นใจ เพนกวินเนี่ยนะครับที่เป็นนักต่อสู้แต่ว่า นะกฎกติกามารยาทมันมีในประเทศ ก็มีทางเดียวนะครับต้องให้ทางพลเอกประยุทธ์ นะหรือผู้บัญชาการทหารบกหรือว่าทางตำรวจอะไรต่างๆเนี่ย ฝ่ายที่เกี่ยวความมั่นคงเนี่ยเขารับรองมาว่าปล่อยแล้วไม่เป็นอันตราย นะแล้วก็เพนกวินก็อาจจะต้องรับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเข้ามาแล้วแชร์ด้วยตอนนี้ Facebook ก็ 3,300 YouTube 1,700 TikTok 127 นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผม นะครับนะมาตรา 112 นี่มันก็ เป็นคดีที่ นะครับเกี่ยวกับสถาบันมันก็เป็น คดีอ่อนไหว นะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องได้รับทราบ นะครับรับทราบกันไว้นะครับนะว่าคดีประเภทนี้มันก็อย่างว่านะ มันเสียวๆอยู่อะนะต้องมันต้อง นะการจะปล่อยตัวชั่วคราวไม่ใช่ง่าย ถามว่าโทษสูงก็สูงกว่า15 ปี อันนี้ก็เป็นเรื่องนะแล้วก็อีกเรื่องคดีเพนกวินก็ศาลอาญาอนุญาตให้ย้ายเรือนจำนะ จากธนบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพ นะครับนะครับนะก็มาอยู่ที่เรือนจำกรุงเทพแล้ว นะ ก็ว่ากันไปยินดีด้วยจะไปอยู่ที่กรุงเทพไม่ต้องไปอยู่ธนบุรี แต่ถ้าเกิดมีความแออัดผู้บัญชาการเรือนจำเขาก็ต้องมาแถลงศาล ว่าจำเป็นต้องย้ายไปไหนยังไงก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือจำเลยในการที่จะ ไปอยู่เรือนจำอะไรยังไงก็ต้องแถลงศาลนะศาลท่านอนุญาตก็แค่นั้นก็กลับมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ทางไม้ทาง อะไรเพนกวินแล้วก็ใครคนเราจำไม่ได้แล้ว นะส่วนทนายอานนท์ก็เหมือนกันก็แกนนำก็คงไม่ได้ประกันตัวเหมือนกันนะต้องเป็นกรณีแบบที่ว่าในหน่วยความมั่นคงเขารับรองว่าออกมาแล้วจะไม่ก่อความวุ่นวาย นะเขาถ้าเขารับรองขนาดนั้นนะถึงจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากไม่อนุญาตเป็นอนุญาตน่าจะเป็นทางเดียวนะนอกนั้นคงยาก